ก่อนที่จะไปดูขาย ID เพจ IDFF-Shop รับฝากขาย ID คิดค่าทำคลิปแค่ 10%เท่านั้น ขายไม่ออกขี้เกียจโพสต์ขาย ทักหาเพจ IDFF-Shop ได้เลย โอนค่าฝากก่อน 10%ยกเลิกไม่คืนค่าฝากทุกกรณี การันตีขายออกไวด้วยการทำคลิปลงขาย ผ่านเพจและผ่านช่อง YouTube ของ IDFF-Shop และใครสนใจสั่งซื้อ ID Free Fire ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ IDFF-Shop ได้เลยนะคะ ขาย ID Free Fire ต้องเพจ IDFF-Shop วันนี้อยู่ในรหัสสินค้าที่ 6 ราคา 1,599 บาทเชื่อม Facebook ID นี้จะเป็นแบบว่าไก่ XM8 นะ แต่ก็ไม่ไก่นะก็มีหลายอย่างอยู่ปืนนับก็คือจะมี XM8 อัพเต็มอยู่อันเดียวเลยนะ โอเคเดี๋ยวมาดู skin ปืนกันหน่อยนะ skin ปืนก็โอ้โอ้นี่ครับ AN XM8 ก็คือแบบว่าใครอยากเอาท่า XM8 ไปอัพเนี่ยเหมาะมากนะ ID นี้เพราะว่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ดีกว่าแบบว่าสมัครใหม่ไปเติมเองนี่มีหมัดนะฮะเออใครบอกไม่มีอะไรยังมีหมัดเนี่ยเออ แล้วก็มี ice wall นะ ID นี้ก็เผลอๆนาทีเดียวน่าจะรีวิวจบมั้งชุดก็ประมาณนี้นะฮะ ไม่มีอะไรนะมีหน้านี้หนึ่งอันให้ใส่ได้ นี่นะฮะรีวิว คือแบบ ID สำหรับคนงบน้อย แต่ว่าอยากมีปืนอัพนั่นเองนะฮะ โอเคนะฮะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ไปดูตัวละครตัวละครก็มีไม่เยอะนะ แต่ว่ามีอาร์พิโดของเรานะครับ หรือโคโน่นั่นเองนะ โอเคมาดูชุดผู้หญิง ชุดผู้หญิงก็มีแว่น IOK มีหัวอันนี้นะ นี่ประมาณนี้เลยนะชุดผู้หญิงนะฮะ มีหน้ากากนิดหน่อยนะก็แบบถือว่ามีชุดพอใช้ได้นะ ไม่ถือก็แบบว่าน่าเกลียดเกินไปก็ได้นะ โอเค ID นี้ก็ราคาถูกดีนะฮะ ดูคอลเลกชันหน่อย ค่าเล่นก็มีประมาณนี้เลยนะครับ น่าจะน้อยมากๆนะ แต่ว่า ก็ยังมีอ่ะก็ยังดีกว่าไม่มีเออราคามันถูกนะทุกคนก็ ถ้าใครอยากได้ XM8 นะ แบบ ID นี้เอาง่ายนะเป็นไก่ XM8 เลยนะ ใครที่อยากได้ XM8 ต้องจัดแล้วนะ ID นี้แบบมันไม่ได้มีบ่อยๆนะ ID ไก่แบบเนี้ย ใครที่แบบชอบ XM8 แบบปืนแบบเกิดมาเพื่อ XM8 อ่ะต้องจัดแล้วนะ ใครสนใจรหัสนี้ หรืออยากฝากขาย ID Free Fire คิดค่าทำคลิปแค่ 10%ติดต่อเพจ IDFF-Shop ได้เลยนะครับ จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าดูจาก YouTube